สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องกระท่อมเสียบยอด channel นะครับ วันนี้พามาดูต้นกระท่อมนะเพื่อนที่ที่คลิปเก่าที่ลงไปว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อนนี่ตอนนี้ก็ ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะครับ นี่ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะเพื่อน อ่าที่ผมบอกนะเพื่อนเพื่อนก็ดูนะครับที่แรกนะครับ ยังไม่ยังไม่มีกิ่งนี้นะครับเพื่อน อ่ากิ่งนี้ยังไม่แตกสามนะครับเพื่อนดูครับ หนึ่งเดือนไปก็แตก เนี่ยแตกสาม แตกสามสองสามชั้นเลยนะเพื่อนอ่าแตกสามสองชั้นนะครับเพื่อนของกิ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์แมงดาของปทุมนะครับเพื่อนอ่าเพื่อนเห็นครับกิ่งนี้ก็แตกสามนะเพื่อน จากคลิปนั้นก็ยังไม่มีกิ่งข้างกิ่งไหนแตกสามนะครับเพื่อนอ่าอันนี้ก็แตกสาม แตกสามเลยไปเลยนะเพื่อนนี่ก็ฝนตกไปปล่อยแล้วนะครับเพื่อนนี่อันนี้ก็แตกสามนะเพื่อนแต่กิ่งนี้ก็ เหมือนจะไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อน เหมือนจะสมบูรณ์แค่กิ่งเดียวนะครับ อ่ามันก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนนี่เป็นสายพันธุ์แมงดาของปทุมนะครับเพื่อน สายพันธุ์แมงดาปทุมดูยังไงนะเพื่อนก็ใบจะอ้วนนะเพื่อนใบจะอ้วนแล้วหางก็จะ หางจะมีไม่เยอะนะเพื่อนเนี่ยหางก็จะมีแค่ แบบไม่เยอะนะเพื่อนไม่เหมือนกั้งนะครับอ่ะเห็นไหมเพื่อนหางก็จะมีน้อยนะเพื่อนเนี่ยหางก็จะมีนิดหน่อยนะครับ เป็นของสายพันธุ์แมงดาปทุมนะครับเพื่อนหางก็จะมีน้อยนะครับ เพื่อนหางไม่เยอะนะครับสายพันธุ์แมงดาปทุมนะครับเพื่อนใบก็จะอ้วนเลยนะครับ ใบก็จะอ้วนก็จะหนาเพื่อนแต่นี้ก็ใบ ใบยังใบยังไม่ค่อยใหญ่นะเพื่อนของต้นนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันสมบูรณ์กว่านี้มันก็จะใบใหญ่กว่านี้นะครับเพื่อน นี่กิ่งมันเยอะกิ่งเยอะไอ้นี่เยอะนะเพื่อนใบก็อาจจะเล็กหน่อยนะครับ นี่เพื่อนดูหางครับแมงดาปทุมนี่เพื่อนหางจะน้อยนะครับแต่ใบหนา หนามากเลยนะครับ นี่นี่ก็ <coughs> ถ่ายให้ดูนะครับเพื่อน ถ่ายมุมไกลๆให้ดูนะครับ นี่ไงครับเพื่อน สายพันธุ์แมงดาปทุมนะครับความหนาความ มันนะครับเพื่อนสุดยอดเลยนะครับ หางน้อยนะเพื่อนหางน้อยแต่มีน้อยแต่มีหน้านะครับเพื่อนสายพันธุ์แมงดาปทุมนะครับ นี่ ดูลำต้นครับเพื่อน นี่ลำต้นก็กำลังจะอมตอมิดแล้วนะครับเพื่อนนี่ดูครับอันนี้กิ่งที่แตกออกมาใหม่นะครับเพื่อน อ่า นี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับสายพันธุ์แมงดาปทุมนะครับเพื่อน ใบมันจะอ้วนๆนะครับอ่าไม่ไม่เรียวยาวนะครับเพื่อนมันก็ใบมันก็จะอ้วนๆ ใหญ่ๆนะครับเนี่ยอ้วนๆอย่างนี้นะครับเพื่อน แล้วหางมันก็จะน้อยด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูมุมไกลๆนะเพื่อนอันนี้ก็สูงประมาณเกือบเกือบจะหน้าอกแล้วนะครับเพื่อน ให้ดูมุมสูงๆครับนี่ สายพันธุ์แมงดาปทุมนะครับเพื่อน อ่าผมจะขึ้นลืมนะเพื่อนผมจะขึ้นรูปคลิปที่แล้วให้ดูนะเพื่อนหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนคลิปนั้นครับที่ยังไม่แตกสามกิ่งแขนงนะครับเพื่อนนี่กิ่งแขนงก็แตกสาม เนี่ยแตกสามหลายกิ่งนะเพื่อนเนี่ยหนึ่งเนี่ยแตกสามนี่ก็แตกสามนะเพื่อน เนี่ยแล้วนี้ก็แตกสามนะครับ นี่ครับเพื่อนหลังจากหนึ่งเดือนก็อันนี้ขึ้นมาใหม่นะเพื่อนอ่าอันนี้ก็ ขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ ขึ้นมาใหม่นะเพื่อน อ่าการสมการเจริญเติบโตก็ดีนะเพื่อน หลังจากหนึ่งเดือนนะครับ อ่าอันนี้ก็ อันนี้สำคัญนะเพื่อนการค้ำยันต้นนะครับ เนี่ย อ่าอันนี้ผมก็จะปักแบบว่าเอียง สี่สิบห้า องศานะเพื่อน ผมจะไม่ปักแบบ แบบแบบตรงๆอย่างนี้นะเพื่อนเพราะว่ามันจะมีสิทธิ์โดนรากเยอะนะครับเพื่อนก็ให้ปักเอียง สี่สิบห้า องศานะเพื่อนแล้วก็ ตอกตอกให้แน่นเลยนะเพื่อน อ่าแล้วก็เอาเชือกมาผูกไว้นะครับอาจะเป็นเชือกฟางเชือกอะไรก็แล้วแต่เพื่อนนะนี่ก็เอา เอาแมสน้ำเพื่อนที่เราใส่แล้วนะครับมาที่มันเหลือใช้นะเพื่อนแล้วก็เอามาพันเพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นรอยนะเพื่อน นี่เห็นไหมครับเพื่อนเนี่ยเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ นี่ตอนต้นมันเล็กนะเพื่อนเนี่ยผมเอาไม้ไผ่มาดามนะเพื่อนแล้วผมไม่ได้พันอย่างนี้นะครับ เนี่ย เพื่อนเห็นไหมครับรอยเต็มเลยนะครับ เนี่ย อ่าอันนี้ก็ กิ่งแตกออกมาใหม่นะครับเพื่อน อันนี้ก็กำลังจะอมตอแล้วเพื่อนนะครับ ลำต้นก็ประมาณนิ้วโป้งนะครับ ประมาณนิ้วโป้งนะครับเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ดูนะเพื่อนอีกเดือนนึงน่าจะอมตอสมบูรณ์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนว่ามันอมตอแล้วมันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับอาจจะเป็นลักษณะยังไงนะครับเพื่อน อ่าตอนนี้ก็มาถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับเพื่อนการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ไงครับเพื่อน อ่ายังไงคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ